อย่างที่บอกเอาไว้ทองคำนะครับมันจะเลือกข้างในอาทิตย์นี้นะครับมันก็เลือกข้างที่จะเป็นพลุสีเขียวนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แบบนี้ครับมักจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมนะครับถามว่าย่อตัวลงตามธรรมเนียมตรงนี้เนี่ยจบแล้วหรือยังนะครับผมให้สังเกตแบบนี้ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับไปใช้ประกอบการลงทุนได้นะครับในช่วงของวันที่ 23 จนถึง 25 กรกฎาคม 2568 นะครับเวลาอัดคลิปวันที่เวลา บ่ายโมง45 นาทีนะครับใครต้องการจะปรึกษาผมนะครับเรื่องของการลงทุนทองคำนะอยากจะเปิดพอร์ตหรือว่าอยากจะเล่น Gold Spot หรือว่าอยากลงทุนทองคำแบบ AI นะครับก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ครับที่เบอร์ครับ 065 942 5654 นะครับส่วน ID Line ผมเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับนะใครมีคำถามอะไรครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับนะผมอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำติชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นเลยครับ ขอเสียงชาวดอยหน่อยนะครับก็เชื่อว่าหลายท่านคงเฮกันลั่นแล้วนะครับนะชาวดอยน่าจะลงจากดอยกันได้บ้างบางส่วนแล้วนะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะครับเมื่อคลิปวันจันทร์นะครับว่าทองคำนะครับมันจะเลือกข้างในอาทิตย์นี้นะครับสุดท้ายแล้วมันก็เลือกข้างที่จะเป็นพลุสีเขียวนะครับเพราะว่าปรับตัวขึ้นมานะครับ 2-3 วันนี้ก็ขึ้นมาเกือบ100 เหรียญเลยนะครับปรับตัวได้สูงสุดครับถึงเป้าหมายที่ประมาณ 3,438 เหรียญนะครับสูงกว่าที่ผมให้เอาไว้เมื่อวันจันทร์ด้วยซ้ำนะครับผมให้ไว้เมื่อวันจันทร์แค่ประมาณ 3,420 เนาะนี่ก็ขึ้นมาถึง 3438 นะครับปัจจุบันครับราคาทองคำเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมานะครับก็ ต่ำสุดเนี่ยย่อมาได้ที่ประมาณ 3,416 เหรียญนะครับปัจจุบันก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ 3,424 เหรียญตอนนี้นะครับนะค่าเงินบาทก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ 32.18 บาทต่อดอลลาร์นะครับค่าเงินบาทแข็งโป๊กนะครับทำให้ราคาทองคำแท่ง 9.5 นะครับก็ขึ้นมาที่กรอบราคาประมาณ 52,100 จนถึง 52,200 บาทต่อบาททองนะครับงั้นเราไปดูคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำกันนะครับว่าในช่วงของวันที่ 23 ถึง 25 กรกฎาคมครับจะเป็นอย่างไรนะครับ พูดถึง Gold Spot ก่อนละกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากที่ผมบอกเอาไว้ในคลิปวันจันทร์ว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน 3360 ขึ้นไปได้นะครับ เกมพลิกเลยนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณขาขึ้นทันทีนะครับ แล้วก็ผ่านด่าน 3380 ได้ด้วยนะครับนะก็ทำให้ทองคำกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ จึงไม่แปลกใจที่เราได้เห็นราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปสูงสุดเนี่ยถึงประมาณ 3,438 เหรียญนะครับ ทีนี้ตามหลักการเทคนิคกราฟเนี่ยนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แบบนี้ครับ มักจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมนะครับ ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ 3438 นะ แล้วก็ย่อลงมาที่ประมาณ 3416 นะครับ ถามว่าย่อตัวลงตามธรรมเนียมตรงนี้เนี่ยจบแล้วหรือยังนะครับ ผมให้สังเกตแบบนี้ กรอบทองคำเนี่ยนะครับ จากนี้ไป 2-3 วันนี้ครับ จะวิ่งอยู่ในกรอบราคา 3403 จนถึง 3433 นะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยสามารถ rebound ทะลุกลับขึ้นไปเหนือ 3433 ได้อีกครั้งนะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรแรกเนี่ยที่ประมาณ 3443 จนถึง 3445 นะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุด่านราคา 3443 ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายมาอยู่ที่ 3451 จนถึง 3453 นะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุ 3453 ได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3463 จนถึง 3465 นะครับ ถามว่าแล้วจะมี new high ไหมในอาทิตย์นี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าน่าจะถ้ายังไม่ผ่านด่าน 3,474 เหรียญนะครับ ทองคำจะยังไม่ไปต่อนะครับ แปลว่าจะไม่มี new high เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน แต่ถ้าอาทิตย์นี้ครับสามารถผ่านด่าน 3474 ขึ้นไปได้นะครับ ก็แปลว่าจะมี new high ใหม่เกิดขึ้นครับที่ประมาณ 3,510 จนถึง 3,515 เหรียญได้เลยนะครับ นี่แหละคือจุดสังเกตก็คือว่า แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน 3433 ล่ะนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็จะยังย่อตัวลงตามธรรมเนียมเนี่ยยังไม่จบนะครับ แปลว่าทองคำยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงต่อได้อีกนะครับ โดยที่มันจะมีโอกาสย่อตัวลงไปเนี่ยไปทดสอบด่านราคา 3,403 เหรียญได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดย่อลงไปแล้วไม่หลุดต่ำกว่า 3,403 เหรียญครับเดี๋ยวทองคำเนี่ยก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับนะแต่ ถ้าเกิดย่อตัวลงมาแล้วหลุดต่ำกว่า 3403 ลงไปได้ด้วยนะครับอันนี้แหละจะเกิดสัญญาณขายเซลล์จริงๆแล้วนะครับทองคำเนี่ยอาจจะลงกลับไปได้ถึงประมาณ 3390 จนถึง 3392 นะครับและมีโอกาสจะลงลึกต่ำสุดเนี่ยถึงประมาณ 3375 จนถึง 3380 ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมองว่าต่ำสุดเนี่ยน่าจะไปป้วนเปี้ยนประมาณสัก 3360 จนถึง 3365 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ใน 2-3 วันนี้ครับตัวแปรสำคัญเลยให้มองที่ 3433 เป็นหลักนะครับนะ3433 เป็นหลักถ้าเกิดไม่ผ่านก็แปลว่าทองคำยังย่อตัวลงตามธรรมเนียมไม่จบนะครับแต่ถ้าเกิดผ่านด่าน 3433 ขึ้นไปได้แปลว่าการย่อตัวลงตามธรรมเนียมเนี่ยคือจบแล้วนะครับนะทองคำก็จะขึ้นต่อได้เองนะครับนะ อ่ะจบสำหรับ Gold Spot นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองแท่ง 96.5 กันบ้างนะครับผมสรุปให้ง่ายๆดังนี้เลยนะครับสำหรับทองคำแท่ง 9.5 เนี่ยนะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัวแล้วนะครับตราบใดที่ราคาทองคำแท่งเนี่ยย่อตัวลงมาแล้วเนี่ยยังไม่หลุดลงต่ำกว่า 51,700 บาทนะครับย่อลงมาซื้อ buy อย่างเดียวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนะเพราะถ้าราคาทองคำยังไม่หลุดลงต่ำกว่า 51,700 บาทนะครับจะไม่มีสัญญาณเทขายหรือสัญญาณ sell เกิดขึ้นจริงๆนะครับก็ย่อลงมาแล้วซื้อไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป้าหมายต่อไปที่ทองคำจะขึ้นต่อเนี่ยไปได้ถึงประมาณ 52,300 จนถึง 52,400 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดทองคำเนี่ยผ่านด่าน 52,300 บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับเปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเป้าหมายกำไรสูงสุดที่คำนวณได้ครับที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ครับมีโอกาสจะถึงประมาณ 52,500 จนถึง 52,600 บาทต่อบาททองนะครับผมให้สูงสุดแค่นี้นะครับ ราคาทองคำแท่งเนี่ยจะไปต่อได้ไม่ได้นะครับ มันต้องดูว่าเมื่อราคาสปอตขึ้น แล้วค่าเงินบาทต้องอ่อนช่วยด้วยนะครับถ้าค่าเงินบาทยังป้วนเปี้ยน32ต้นๆเนี่ยนะ 32.2 32.3 32.4 อยู่ประมาณนี้นะครับนะยังไงก็ยังไม่ทะลุ 53,000 บาทแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดสปอตขึ้นแล้วค่าเงินบาทอ่อนไปแตะ33 บาทเลยอย่างเงี้ยนะครับนะหรือว่า 32.80 อย่างเงี้ยนะครับนะโอกาสที่ท่านจะได้เห็นราคาทองแท่ง 9.5 เนี่ยทะลุ 53,000 บาทเนี่ยเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดยังเงินบาทยังแข็งโป๊กแบบนี้นะครับยากนะครับที่จะฉะนั้นใครที่แบบถือราคาทองคำแท่งเนี่ยสูงกว่า 53,000 บาทเนี่ยนะครับอันนี้ต้องกัดฟันอดทนรอแบบสักพักหนึ่งนะครับนะมันต้องให้ค่าเงินบาทช่วยนะครับหรือไม่ก็ราคาสปอตนะครับจะต้องทำนิวไฮเนี่ยไปที่ประมาณ 3,500 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับนะโอกาสที่ทองคำแท่งในบ้านเราจะทะลุ 53,000 บาทเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ แต่เกิดเกมมันพลิกนะทองคำมันย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 51,700 บาทลงไปได้นะครับอันนี้งานเข้าชาวดอยเลยนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไหลลงต่อนะครับไปถึงประมาณ 51,400 จนถึง 51,500 บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับต่ำสุดที่คำนวณได้เนี่ยน่าจะไปจบประมาณสัก 51,300 บาทบริเวณนี้นะครับนะก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับทองแท่งทั้งหมดนะครับนะอ่ะจบแล้วนะครับหวังว่า9 นาที 10 นาทีนี้นะครับก็คงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับชาวดอยที่ลงจากดอยได้แล้วก็คนที่ฟันกำไรจากการซื้อขายทองคำที่ฟังคลิปจากอาจารย์เติ้งนะครับนะขอให้ทุกท่านครับกำไรกันมากๆจากการซื้อขายทองคำครับเจอกันใหม่ครับในวันอาทิตย์กับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ